กติกาอยู่กับคนอ่ะมันชัดเจน ความชัดเจนของเราอะครับ จะทำให้น้องหมาสงบ อยู่อยู่ข้างอยู่ข้างเลยข้างๆตัวพี่ ตอนนี้ผมให้ยืนพี่ยืนอ่ะถูกนั่งหมอบแล้วกันป้องกันพี่พี่ต่ายต้องกลับหลังหันครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเดินกันใหม่แก้เรื่องกลับกลับหลังหัน แต่ตอนนี้สิ่งที่พี่จะต้องทำได้ง่ายสุดนะจากท่า silent command ถ้าน้องหมาเรียนรู้ว่าการทำตามพี่อ่ะแล้วมันจบไวอ่ะเดี๋ยวน้องหมาเขาจะพยายามทำให้ไวที่สุด คราวนี้พี่ก็ไม่ต้องทำอะไรนานๆเนี่ยนั่งหมอบ low defense เรียกชื่อกระตุ้นสติชมให้จบก่อน แล้วค่อยลงไปลูบพี่ชมยูสุเก่งมาก พี่จับตัวสองทีปุ๊บเขาจะเข้าใจเลยว่าเหตุการณ์เนี้ยถูกใจพี่สุดๆ
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ที่ผมบอกหางคลายตัวคือแบบนี้ ความ confidence ความมั่นใจในตัวเองมันต่ำลงอ่ะพี่จะ control เขาได้ง่ายขึ้นดูเพราะว่าธรรมดาหางชิบะจะขึ้นอย่างนี้เลยสวยๆถูกไหมเดิมกันใหม่เนี่ยนั่งหมอบ low defense เนี่ยเดี๋ยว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  silent command คือตัวนี้ เวลาพี่เดินในสวนบ้านพี่เขาหรืออะไรก็ตามเวลาพี่หยุด ยูสุจะต้องมีหน้าที่ในการรู้ว่าตัวฉันจะต้องอยู่ข้างคนจูงเสมอ และอยู่ๆกระโดด กระโดดปุ๊บพี่ต้องดึงเขาออกนะ กัดเลียทับพิงคือการข่มตอนเนี้ยผม
ดึงออกเรา
ไม่ดึงดึงออกอย่าให้โดนตัวแต่ให้อยู่ซ้ายไว้ ถ้าเริ่มต้นเนี่ยสำคัญมากนะ ดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆแล้วเวลาที่น้องหมาอยู่ได้เนี่ยหางเห็นไหมลงแล้วเห็นไหมเห็นไหมหางสวยแล้วได้เห็นไหมนี่อย่างนี้แหละมันถึงจะไม่กัดกันนี่เห็นไหมก่อนไปซ้ายซ้ายก่อนซ้ายดิจัดท่าอยู่ซ้ายอ่าไม่ต้องขึงขังมากครับหมายถึงว่าไม่ต้องไปดุเขามากอ่ะแต่แค่เราเราอยากให้เขารู้สึกว่าไม่มีสิทธิ์เลือกอยู่ซ้ายปุ๊บพี่ต่ายนับหนึ่งนับสองกัดเลียทับพิงคือการข่มกระโดดแตะนี่คือข่มนะเหมือนเล่นแต่จริงเขาพยายามลองดูว่าเขาทำอย่างอื่นแล้วพี่จะยอมเขาไหมแล้วเดินเลยไปเลย เดินตรงตามเส้นก็ได้พี่อ่ะอาจจะยากหน่อยอาจจะยากหน่อยแต่จำเป็นครับพี่
โอ้ย
ขยับกลับไม่
ไม่
เอาผมลองดิทำไมมาอยู่พี่ต่ายแล้วมันดูดูดื้อจังวะ
ก็
อ่ะ
ต่ายเขาไม่ค่อย
ไม่ค่อยได้ทำใช่ไหมครับ
เออ
อันนี้สมมติพี่ต่ายอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม eye contact ครบไหมคอย เก่งมากคอย เก่งมากคอย eye contact เห็นไหมเก่งมากคอย เก่งมากเนี่ยผมให้พี่ทำแค่นี้เองนะสี่ด้านเนี่ย
เออ
ถ้าเขาทำกับผมอะแล้วเขาไม่ทำกับพี่อะกลับไปก็เหมือนเดิมอ่ะมาเนี่ยผมจะให้พี่ทำแค่นี้เนี่ยผมทำ example ให้ดูเนี่ยสั่งก่อนพี่สั่งก่อนดิพี่ต้องคนสั่งเอง
อืม
อาจจะดูเขินหน่อยพี่แต่จำเป็นขยับกลับชมเสียงสูงไม่ต้องเจ็บตัวเก่งมาก
คอย เก่งมาก
eye contact คือยกหน้ามองอ่ะกลับที่เดิมก่อนกลับที่เดิมตายมายืนยืนเดี๋ยวสิพี่หัน
สอนยากไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่เป็นไรพี่เขางงพี่พี่เขาตั้งใจแหละแต่เขางงอย่างนี้โอเคป่ะเขาหันทางไหนไม่ต้องซีเรียสแต่เราไปด้านหลังกลับเออกลับกลับที่เดิมชมเสียงสูงเตะคอก่อน
วิ่งกับ control ดีกว่าเดี๋ยวลองดู
อ่ะมาลองดูลองดูเดี๋ยวพี่ต่ายทำใหม่ไม่เป็นไร เนี่ย
มาไล่
อันนี้ติดสั่ง พี่สังเกตว่ายิ่งสั่งอ่ะ มันยิ่งมันยิ่งเบ่งเสียง มากำลังมากำลังมา แบบตะเกียแบบแบบที่พี่ต่ายทำอ่ะเดินทำผมมา หยุดตรงนี้ลูก ตรงนี้ยูสุอยู่นู่น ปึ๊บ อย่าสั่งนั่ง อย่าสั่ง ผมต้องการการยอมรับ อย่าสั่ง หางสวย หางไม่เกินหลัง เนี่ยเนี่ยสวยเนี่ย นี่นี่นี่หาง balance สุดคืออย่างนี้ครับ เรียวเกี่ยวข้าว เหมือนโกลเด้นเลย เพราะธรรมดาชิบะหางจะม้วน ม้วนอ่ะ สุนัขพันธุ์เนี้ยเป็นอย่างที่บอกคือเป็นสุนัขใจกล้ามั่นใจในตัวเอง ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องที่ control ไม่ได้อะไม่ต้องไปสนใจว่าต้องทำอะไรครับ
ไปอีกทีก็ได้ค่ะ
โอเคได้ครับ อ่ะ
เออเนี่ยนั่งละ
นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อ ชมเสียงสูง ลูบหัวสองที
มาก
ยูซูไกมาก
อ่าโอเคสองทีโอเคสวย
เออ อ่ะพอ
อ่ะเดินกลับมา อ่ะพี่ต่ายหยุดปุ๊บเนี่ยนั่งหมอบรถ defense สวยนับห้า
มิโซะเก่งมาก
เก่งมาก สั่งคอยเลยพี่ คอย
คอย
ขยับ สวยกับหางสวยด้วย ชม
เก่งมาก